จะฆ่ากูก็รีบฆ่าเร็ว
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
อุ้ยไอ้โป้ยเป็นปวดแม่งเลย
ๆเออแต่เมื่อวานเมื่อวานไอ้โป้ยเป็นปล่อยนะ
พนันกับกูปะล่ะพนันกูเปล่า
ใช่ไอ้โป้ยวางพนันคือไอ้โป้ยเป็น
โป้ยพนันไหม
เออนี่ต้องเล่นยังไงวะเนี่ย
ทำ quest ถ้าเป็นคนทำ quest
ก็มุมขวา
ดูดูใน map ขวาด้านขวา
แล้วก็ดูเครื่องหมายตกใจ
อ๋อเราต้องวิ่งไปทำใช่ไหม
ใช่
อุ้ยไอ้สัตว์มีคนตาย
ใครตายอ่ะ
ไอ้ไม่ตาย
โถ่ไอ้โป้ย
ไอ้โป้ยตายด้วย
ตายกูตายนานแล้วกูพูดแค่เนี้ย
เออเออแต่สีขาวเดินมาหากูสีขาวเดินมาหากูอะ
โป้ยเราพูดได้แค่กุ๊กกุ๊กกูเราเป็นผีโป้ย
น้ำใจอะน้ำใจเดินมาหากู
กูเห็นไอ้ในห้องอะ
ใช่
ไอ้ที่ถ้าตายตายแล้วเป็นเนื้อใช่ป่ะ
ใช่
นั่นแหละเอ้ยมึงจะเห็นเนื้อได้ไง
ต้องเข้าไป report
เดินผ่านมาเมื่อกี้
กูปวดน้ำใจอะกูเจอน้ำใจอะ
แม็กเป็นในตอนนี้กูรู้ว่าแม็กพูดเยอะ
ไม่ใช่
มาเดินเดินมาหากูเมื่อกี้เนี้ย
กูปวดน้ำใจ
ตัวสีดำดำ
สีดำตายแล้ว
ไอ้แม็กเป็นเชื่อ
เดี๋ยว
เมื่อกี้กูเห็นนะ
เดี๋ยว
แม็กสีแดง
เจนนี่
อ๋อเจนนี่เหรอ
กูสีแดงนะดูดี
โอ้โหบทสองสองสอง
กูเดินผ่านเนื้อมา
เฮ้ยคนตายนี่
เชื่อใครสูสีวะ
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ผ่านวะ
อุ้ย
แตกแตกอยู่
คนร้ายที่ก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องที่เหี้ยมโหดรายนี้กับผมโมริโคโกโร่รู้ตัวเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
กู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 
ใช่ไอ้บัตรเครดิตที่อะไรเนี่ย
ๆโหเหี้ยไม่รู้ว่าบัตรเครดิตกูก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
ไม่รู้นะ
เอาแล้ว
เอ้ยไอ้รูดบัตรเครดิต
ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์รูดบัตรเครดิต
ไอ้เหี้ยกุ้งแน่นอนดูตรง
เฮ้ยไอ้มึงเชื่อกูมึงเชื่อกูมึงเชื่อกูว่าวัวทีแรกก็ถูกแล้วมึงเชื่อกู
มึงได้กูเดินมามึงกู
เออ
กูเดินมากับมึงไอ้กุ้งใช่เหี้ยแดงกูเดินมามึงไอ้กุ้ง
เหี้ย
เออควาย
ไอ้เหี้ยแม็กแม่งฆ่าคนเล่นเป็นก่อนหมดเลยนะ
ไอ้ใครตายห้ามพูดเลยเงียบกิ๊บ
แล้วกูมาเป็นสีน้ำเงินได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่ฝั่งนี้ชอบตายก่อน
ปิ้ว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 
จนมุมตึก
ทำไมมันมีลูกศรไอ้นี่
ไอ้ไม่ไปด้วยกันไป
ไอ้ลูกศร
ไอ้ไม่มึงเป็นปะเนี่ยไอ้สัตว์
กไอ้เหี้ยแล้ว
เดินตามมึงเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
เจอครับเจอครับ
อ่าไอ้โป้ยตาย
คนใกล้
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยทำไมตายสองคน
กูโดนโจรมุมตึกกูบอกเลย
ไอ้น้ำชัย report เหรอ
มันออกเหรอ
ที่ไหนอ่ะ I was yellow
ฉันไปกับ yellow เหรอ
I don't know the clip
ไอ้เหี้ยมันก็เหลืองอยู่แล้วไม่ใช่เหรออะไร yellow วะ
แต่กูเกลียดสีส้มว่ะ
โหวตใครวะ
สแปมโบด
เฮียเต้ยน่าสงสัยเออปกติแม่งโบยมั่วไปแล้ว
เออไอ้เหี้ยเต้ยเงียบๆอย่างเงี้ย
กูเป็นนี่แหละกูจะแดกพวกมึงอะเดือตัว แดก
เผยหน้าแท้
แบบนี้
เพราะการจะตบตายอดนักสืบอย่างคุณได้เนี่ยจำเป็นต้องสร้างคนร้ายตัวปลอมขึ้นมาไงเล่า
คืออะไรอ่ะ
ลอยป่ะ
No one rush
ไปแดกทุกคนก่อนไอ้ฉันจำจะรับ
สีขาวตามกูทำไมเอาดี
ไปด้วยกัน
มีอะไรเนี่ย
ไปด้วยกันเดี๋ยว
จะฆ่ากูก็รีบฆ่าเร็ว
In their tongue is Dovahkiin Dragonborn.
เฮ้ยสีขาวสีขาวเป็น ชัดเลย
กัดกระเฮียแล้ว
ไว้
กัดกระเฮียแล้ว
โหวตโหวตทีม โหวตทีม
ๆเอาเปิดดี
กูเลยต่อหน้าต่อตากูเลย
ทัสมี
ใช่
สีขาว
ต่อหน้าต่อตากูเลย
ใช่เต้ยมั่วปะเนี่ย
ไม่มั่วไม่มั่ว
ถ้าไม่ใช่สีขาวเต้ยนะเต้ยโบยเพื่อนนะ
เออ
ถ้าไม่ใช่สีขาวโบดเพื่อนเลยนะ
โป๊ะ
เฮ้ยน้ำชัยโดนคนเดียวเลยวะ
เหี้ยเลยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
อ้าวไอ้เตี้ยเต้ยมึงมึงแน่แน่กูหนีกูหนี
กูแดกกูแล้วกูแดกกุ้ง
สาย
ไอ้เหี้ยเต้ยเปิดเผย
กูเป็นสปาร์ต้ากูไม่ลบ
เฮ้ยกุ้งหนีดิกุ้งหนีดิ
กด emergency ดิ
นี่อะไรวะกูกดอะไรวะกูงง
อ๋อคือไล่ฆ่าเลยเหรอ
โอ้ยเหี้ยไม่
ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยคาตาโหวตกูกันหมดเหี้ย
เพื่อนหลักหักเหลี่ยมโหดแบ่งเป็นด้านเหรอ
ผีมาก
ใช่
เอานี้ด่านใหม่เหรอ
ใช่
ไปไงวะ
เจ๋งดีว่ะ
มึงบอกเมื่อวานมึงยังบอกไม่อยากเป็นอยู่
กูอยากเป็น
ไม่ออกมาใครไม่ออกมา
เอ้าแล้วทำไมมืดอ่ะไฟดับเฮ้ยด่านใหม่ไม่เคยเล่น
เฮ้ย
แต่วะซ่อมไฟยังไง
ฮะ
มีไฟเล่นหรอก็ได้เรียบร้อยอีกแล้ว
ทำไมด่านตันวะ
กูอีกแล้ว
เราไม่มีใครมาซ่อมสัญญาณ
ทางมันตันนะเนี่ย
ช่วยด้วยตายแล้ว
เอ้ยแล้วแล้วไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเยี่ยใหม่ทำไร
โอ้ยมาซ่อมไฟเหมือนกับเราจะมาซ่อมไฟไง
ไอ้ไม่จ๋ามาไปไหนแล้ววะ
อะไร
ไว้ใจไม่ได้
เหลืองๆคืออะไรวะ
เฮ้ย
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 กูเห็นคนตายใครไม่รู้
เอ้า
แค่ตายไปสาม
กินดุมาด้วยกินดุมาด้วย
โป้เจอศพที่ไหน
ล่างสาย
อยู่กับใคร
เป็นแล้วโหวตปันนี้อ่ะเป็นแล้ว
เออเป็นแล้วโหวตมาเนี่ยมันได้ยินเสียงศพ
โหวตเว้ย
มันได้ยินเสียงศพร้อง
เป็นหรือโหวตไว้ไหมเอาเลย
โอ้ยว่าโป้ยอ่ะ
พิงพิงกูว่าพิงเชื่อกูดิ
พิงจัด
พิงโหวต Touch me I sound ซี ซี ที วี โหวตฮิม
ฆ่าเองโหวตเองเหรอ
ฆ่าเองโหวตเองละโป้ยเปิดไปแล้ว
คนตายห้ามพูดหรอ
ใช่
คันปากยิบยิบยิบ
อะไรวะ
อ่ะโหวตบาวทำไมอ่ะ
เนี่ยดาร์กบาย
โหวตกูทำไมอ่ะ
เนี่ยโหวตบราว
แต่จริงตอนนี้ผีเนี่ยจริงฆาตกร
ได้ยินเสียง
โอ้ย
นี่เนี่ย
มึงกดดี
โนบอดี้เนี่ยมีแล้วโป้ยโหวตได้ไงไง
เฮ้ยนี่บอก
มีแต่คนรัก
ใครบอกบาวะ
อ้าวเรียบร้อยอ้าวไอ้ยิปโป้ยไม่ได้เป็นไอ้ไอ้ไม่มึงโทษไอ้โป้ยไอ้ไม่ไอ้ไม่มึงโทษไอ้โป้ยมึงใช่เลยไอ้สัตว์นี้กูวนตัวเอาดิเตรียมรอ
ไม่ชื่ออะไรวะ
ชื่อแบ็คเนี่ยเสื้อสีดำ
เฮ้ยอยู่ใกล้กู
ไอ้เหี้ยฉลาดป่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ปึงว้าอย่าไปตะไกลไม่เนี่ยกระนำใจดีแล้ว
ต้องต้องดูต้องดูมันไว้
In their tongue is Dovahkiin.
ไหนอะ
Dragonborn.
ว่าเวทระวังนะ
โอ้โหแล้วมึงไม่โบดตบกูว่าอะไรเฮียเต้ย
โคตรโหดเลยเย็นเค
นะไอ้สองตัว
ไม่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะ
แล้วเฮียเต้ย
เฮ้ยถ้าเกิดจะจะคุยกันน้อยโป้ยต้องทะเลาะกับกูก่อนนะ
เอาแล้ว
ไอ้กิ๊กกูไอ้กูเป็นฆาตกรเอาแล้วตอนเนี้ย
เป็นอะไรอ่ะไม่ทำ
ทำเป็นไม่รู้
มึงไปอีกฝั่งหนึ่งดีไปอีกฝั่งหนึ่งดี
ทำเป็นไม่รู้
อ้าว
ลากไงวะกูลากไม่เป็นจริง
ฮะ
เฮ้ย
จากคิวกู
ผมต่อสายไฟอยู่ครับ
เพราะการจะตบตายยอดนักสืบอย่างคุณได้เนี่ยจำเป็นต้องสร้างคนร้ายตัวปลอมขึ้นมาไงเล่า
เนี่ยแปลกๆอย่างนี้
เออ
ตอบู
มึงกินเนียนไปนะไอ้สัตว์มึงกินไปนะ
กูอยู่กับใครวะเมื่อกี้เนี่ย
อยู่กับกูสิ
เฮียกูอยู่กับสีเหลืองไม่เหรอวะโอ้ย
อยู่กับกูกูอยู่ข้างซ้ายมึงมึงมึงทำอะไรอยู่ตรงล่างซ้ายใช่ปะล่ะยืนอยู่ตรงเสาอ่ะ
เดินเข้าไปขึ้นบนเขียนไงวะ
เลย
วอล์ก
ใครวะเอาใครวะโหวตใครเนี่ย
โคตรใคร
สีโหวตใคร
หมดเกมหมดเลย
สีเหลือง
อ้าวโอ้ยทำไมกุ้งโดนอ่ะ
อ้าว
อุ้ยมีคนเห็นเลย
เฮ้ยกูไม่ใช่
เฮ้ย
ดูแลใครคนเดินตามหรือเปล่า
ไม่ใช่กูบอกบูไม่ได้บอกสีน้ำเงิน
คนเดินตามไป
อ้าวหรือมันต้องบอกว่า
มึงก็ต้องพิมพ์ sky blue ดิได้
เราเงียบไป
blue ก็สีฟ้าไง dark blue ก็สีฟ้าเข้มไง
blue ความหมายอาจจะสีน้ำเงินก็ได้
ออสัตว์มั่วละแม็กลงรูมเด
ลงอะไรลงไม่ได้
เนี่ยเล่นยากว่ะเอ้า
สีเขียวมันเนี่ยไอ้โป้ยโป้ยแน่โป้ยเงียบ
ใช่กูอยู่แบบล่าง
โหวตไอ้โป้ยเลยไม่สน
ซ้าย กับอะไรกับกูเวลาเป็นอะไรกับกูเวลา
พนันไหมโป้ยโป้ย
แม็กทะลึ่งประสึกเฮียแม็ก
ไอ้แม็ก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 
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูโอเคถ้าได้โป้ยไม่ใช่หมดหมด
เออบ่อยแม็กก่อนบ่อยแม็กก่อน
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
มันชายตายแล้วห้ามพูดไอเวน
เอาเหรอ
โป้ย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 
ยูยูยูใส่ยู
ใช่โป้ยเงียบคือโป้ยเป็นมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เออ
มันแต่ต้องเป็น
เออโอเค
ไอ้แม็ก
มันชนะละผีชนะละผีชนะ
อ้าว
ไอ้โป้ย
ไอ้เหี้ยตัวเฮ้ยไอ้สัตว์
โอ้แม็กแม็กก็สงสัยคนถูกแล้วนะแม็กแม่มันไอ้งงกับว่าแม็กค่อยเขวได้ไงวะ